หาพันสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมเจอผูกทุกคนพี่น้องก็เลยคราบนี่เนะี่ยโอ้ก่อนอีหนึ่งเนงาะขาข้างในอีหนึ่งเนงาะขาเราก็จุบไปเลยไปเอาน้ำเสาวมวงว่าไปเอาแต่เสากระส่วนจะปื้นลงปูไปเสาปูขาเอตึกได้อ่อสองสโลกอยู่ไปเลยนี่ยนี่ยโอ้ก็ไอ้ล่างใส่ตัดเคืองหนึ่งใสแง่แล้วก็อีหนึ่งก็ไอ้จุบพี่น้อยเนี่ยเนาะขาเนาะขาแหลงเนาะขาปลาพี่น้องก็งเลยข้างใโอ้กัอนันหนึ่งเนาะเปลือยแต่เปลือยว่า หนึงกว่าไอป้อสาร็จแก็บมไอจุบเถอเหรอไอหอมขาตึกไอ้หอมตึ้งวานนี่ตึกจิ้มมืออันหนึ่งน่ขัดตึกพี่น้องได้ขนาดโอ้กว่าหนึ่งเรียบร้อยแล้วหนึ่งแล้วก็ป้อเปล่ามันป้อเปล่ามันเอาแต่อันเอาเนอเลยจี้เรียบร้อยแล้วหนึงไอ้โอ้กว่าไอแก็มแต่เอาเชิงหอมเสร็จแล้วก็จุบตอนนั้นเถอะหรอโอ้นี่ตึกเปื่อยนี่ตึกพี่น้อ่ได้ขนาดโอ้กว่าซอยเสร็แล้วเจองเอื้อดหอมนี่เอือดเกลือกแหงว่านี่ม่นมีักหอมห่างสาซ้ำ จูบแบบธรรมชาติให้พี่น้องเนาะใส่เอ็ดเกิดปีน้องเกิดเดียวเท้เลยไอหอมมัแล้ะเล่เสียงตึกงอนงั้งงอนงอน่ะพี่น้องไอ้จูบอันนั้นหนอขาหนึ่งมัดจูบพี่น้องเนีไอ้อไอหอมมัจริงๆนะเสียงเสียงจูบขาแต่ว่าเนาะไอหอมขาพี่น้อง ข้างกจิ้มเาเดม่เน right. ือแมนเกลือล้วมาเน้อกินอันจุบน้อขาหโอไ๋ยวเสียงเสียงน่ะขานกเกมแต่กินเทเราเสียงตึกพีน้องเอ้มาเน้อกินขาวน้โอ้ไงเดีกินจุบอันจุบบ่อขาเออจุบมันเน้อขาแน่เลยกินจุบน้อขามาเน้อขักตึกหนึ่งซาเดีเป็นตาเจ็บตึกอามตึงๆเคยดีตึกพีน้อง nó khỏe lắm em đi nào coi kiếm cái nhỏ đấy à à được à à ฝักแต่ฝักนุมาไปน้อยไอ้ฝุนเจ้าระฝุเถอเบกเเอาไอ้แ่เจ้าระแ่ที่อากาศเอานอี่เท่าไหร่อ็ยังเงาะเห็นพักออกินน้อจมืดจมืดถึง เามาเป็ดปิด๊แยกขัดแต่ไม่กินมาเป็น้องอ่ะให้ไปกินก็น้อกอภากฝนอซึสุดกซึมเป็นอ้อยวนนันล,ก,ก,นก,ก,ก,นลกินอย่างนั่งข้า,ขาวอ่ะ nó khái rồi bỏ lúc rồi nó rồi bỏ Hãy subscribe cho kênh Ghiền

น้องขากับซองงานจะเนี่ยพี่น้องผู้ตามหัวตามสวนน่ะไปเก็บมาหนึ่งจุกอย่นงง้อือ้อนบานดีตึกพี่น้อง tanto meno, ông un tiri tiri tra tra di không

nya tanya cerita imterah pi nak 嗯嗯，嗯，他、嗯、妈、嗯，我那娘受伤。 Đẹp quá Mình tăng tăng hài rồi đó Rất cay <laughs> Nó sẽ cái Này tí nói mình như này là cái này cái này nó hạt cái này Cái này có xe ôi nữa Hãy subscribe